วัสดีครับ วันนี้ วากาจะ ทำอาหาร อาหารทะเลนะครับ
อาหารอะไรทะเล
อาหารทะเล
ซีฟู้ด
ใช่ครับ
ซีฟู้ดแบบญี่ปุ่น
魚
ปลาค่ะสกานะ นี่ปลากาซื้อทูน่ามา มากุโระ ไม่เห็น
อืม
ไม่เห็นดาวอืม อืม อันนี้ไม่แพง
นี่ถูก
อืม นี่ก็
ห้าร้อยกรัมห้าร้อยเยน
กะไปซูเปอร์ใหม่มาค่ะ
ใช่ครับ
นี่เลิกงานเร็วไปเจอซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดใหม่
วันนี้จะ
ทำแค่ครึ่งหนึ่งห้าฟุ
ใช้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืมไม่ เมนูอะไรคะ
มากุโรดง
มากุโรดง อากาศทำแต่ดงไง
ดง
ซาซิมิได้ไหมไม่ได้
ซาชิมิอันนี้ก็ไม่อร่อยนะ อุ้ย
ชิ้นใหญ่มาก เป็นข้าว
อะไรนะ
นี่เราจะมากินฝีมือวากะกันนะคะ
อันนี้
นี้เป็นโชยุที่เคี่ยว แล้วช็อตโตะนะคะ เอ้ยเคี่ยวแล้วนิดนึง
โชยุซาเกะมิรินครับ
อ๋ออันนี้ผสมโชยุสาเกมิรินนะคะแล้วก็เคี่ยว
นิดหน่อยหมู หมูกระทะนะครับ
ไม่เข้าใจ
หมูกระทะครับ อันนี้วาซาบิ
อืมแล้วก็จะใส่วากาบิวาซาบิ มูกะตะแปลว่าอะไร
หมูกระทะหมูกระทะครับอันนี้ครับ
explain ด้วย make hot
ใช่ครับหมูกระทะภาษาไทยนะครับ
อืม ภาษาไทยอะไร
หมูกระทะ
หมูกะตะภาษา นิฮงโกะ
ไม่ใช่ภาษาไทยครับ ไม่เคยกินหมูกระทะหรอ
อะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหมูกระทะวะฮะ
หมูกระทะ
เออเกี่ยวอะไรกับหมูกระทะเรา
หมูกระทะบาร์บีคิวไง
โอ้ย มั่วไม่ใช่อะไรเลยวะกะ
โอเค
ใช้ภาษาไทยได้มั่วมากเลย
ตรงนี้ ทูน่า ไม่มี ไม่ไม่มีอะไรไง
เมื่อกี้เป็นใส่
ต้องต้องอยู่กับโชยุด้วยนะครับ สิบนาทีครับ สิบนาทีครับ
อันนั้นมีอะไรอะโชกะเหรอ
ถ้า โชกาวาซาบิ
อืม วาซาบิแล้วก็ขิง
ถ้ามากุโรอยู่กับโชยุมิริน สาเก มากุโรมีความสุขนะครับ อะไร โอ้ดีใจดีใจ นี่ มีความสุขมาก
งงกันไหมคะ ทูน่าอยู่กับสาเกโชยุมิรินแล้วมีความสุข สีชางงมากค่ะ
แค่นี้ครับ
หมักทิ้งไว้สิบนาที
ใช่โอเคครับ ご飯
ค่ะก็ ราดเนื้อทูน่าที่เราหมักไว้สิบนาทีนะคะ ลงไปบนข้าวสวยเลยค่ะ โอ้ดีใจดีใจ ค่ะ แล้วก็ โรยด้วยต้นหอมซอยนะคะ ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นไข่แดงดิบค่ะ เอาเฉพาะไข่แดงเท่านั้นนะคะ
โอเคเสร็จแล้ว
เป็นไงคะ เข้าใจว่าทำให้สุกอ๋อแบบดิบเหรอ สิชาจะกินได้ไหมเนี่ย ช่วงนี้สิชากินดิบไม่ได้อะ อร่อยไหม อร่อย
รังอร่อยกว่า
ที่ร้านอร่อยกว่า <laughs> ว่าแล้ว เมนูวากะทำต้องประมาณนี้ <laughs> หั่นชิ้นใหญ่ไปไหม โอกี้ไปหรือเปล่า
อืม
ก็ว่าแล้วดูหั่นปลาชิ้นใหญ่มาก นึกว่าจะทำให้สุก กินแบบดิบ แล้วหั่นจะชิ้นเบ้อเริ่มเลย <laughs> อร่อยไหมคะ ทำเองกินเองนะคะ เดี๋ยว Sicha ชิมนิดเดียวแล้วกัน <laughs> เห็นเป็นดิบๆไม่กล้ากินนะช่วงนี้ โอเค คลิปนี้พวกเราลากันไปก่อนนะคะ ตอนนี้วากะเอาไปปรุงใหม่นะคะ เอาไปทำให้สุกค่ะ เป็นยังไง ดีขึ้นไหมคะ อร่อยกว่าไหม
กินได้
<laughs> ไม่ได้บอกอร่อยนะ กินได้ โอ้ยป๊าป๊า